รู้จักเขาอาจจะทายถูกนะ เสียงเรามันเอกลักษณ์ และเสียงเรามันไม่เพราะด้วย
เริ่มยัง แต่ดีแต่ดีให้เห็น real time ก็จะวุ่นวายกว่า
<laughs> น่ากลัว
เหมือนเหมือนพี่เนทดูออกว่าเป็นพี่เนทอะ
จริงเหรอ สู้
แล้วพี่เนทภูมิใจมากจะร้องไห้
ๆนี่จะร้องไห้ภูมิใจจริงๆมันโคตรเพราะ
เหมือนมาดู ฝากกดติดตามช่องเอวาด้วยนะคะ ยังไม่กดอีกเหรอ ยังไม่กดอีกเหรอ โห ใจร้ายอ่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะแต่งหน้าสำหรับร้องข้ามกำแพงแล้ว ตื่นเต้นมากเลยนะคะนี่ตั้งแต่หน้าของเราโฮมแล้วก็ช่างทำผมใช่ไหมคะ ชื่ออะไรนะคะ บินส์นะคะ เดี๋ยวขึ้น contact พี่ให้ตรงนี้ Homeless Makeup ชอบชื่อมาก ก็คือคนไร้บ้าน ไปทุกบ้านแล้วก็ไปอยู่บ้านหลังนั้น เหมือนแบบ Parasite อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมาแต่งหน้ากันแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงตื่นเต้นมากเลยทุกคน
เราไปร้องแล้วใครทายเนี่ย
พี่เมาส์กับพี่เลโอ
แล้วเขารู้จักเราเหรอถ้ารู้จักเขาอาจจะทายถูกนะ เสียงเรามันเอกลักษณ์ และเสียงเรามันไม่เพราะด้วย
เริ่มยัง แต่ดี แต่ดีเป็นนี่เริ่มถ่ายยัง
ไปแล้ว
โอเค
เสียงไม่ใช่นักร้องนี่หว่า
รู้คุณพ่อก็คือวันนี้นะคะเราจะไปร้องเพลงร้องข้ามกำแพง ซึ่งคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือพี่เลโอกับพี่เมาส์พี่เมาส์ก็คือน้องชายพี่นิกกี้
อ๋อนี่น้องแท้ๆเหรออ้าวอย่างนี้เขาน่าจะจำได้มั้ง
ใช่น้องแท้ของพี่นิกกี้ แล้วก็พี่เลโอก็คือเพื่อนสนิทพี่นิกกี้
อืม
ซึ่งหนูก็คุยกับพี่เลโออยู่แล้ว แล้วก็คุยกับแฟนเขาบ่อยแฟนเขาชื่อพี่ชาชา เพราะว่าแฟนเขาชอบของเล่นเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ก็จะคุยบ่อย แล้วดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องมีอันนี้ตลอดอธิบายให้ฟังหน่อยอันนี้คืออะไรคะ daddy
อ้าวใบโพธิ์เป็นเครื่องหมายของปัญญาสัญลักษณ์ของการตรัสรู้ธรรม
โพธิคยา ก็คือ wisdom enlightenment
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นโพใช่ไหมยุคสมัยหน้าองค์ที่ห้าอริยเมตไตรศรีอานจะตรัสรู้ใต้ต้นกากระทิงต้นกากระทิงนั้นจะเปลี่ยนชื่อเป็นต้นโพ
อืม ค่ะ อืม ไม่ไม่ก็หน่อยพี่เป็นคนไทยอะ
ได้ไปแล้ว ไปแล้ว
โอเคหนูก็ต้องไปแล้วไปไปดูชุดแต่นี่ต้องไปแล้วใช่
ไปแล้วสิไป
เฮ้ยแต่วันนี้แต่งตัวดีนะแต่ดูหรอ
เออ
พี่ใหม่ขอดูชุดค่ะ ตอนนี้ให้เห็น real time ก็จะวุ่นวายกว่า
ไปแล้วตรงนี้นะ
โอ้ไม่ใช่ใส่ชุดไหนดีอะไม่รู้ขอดูอีกอันนึง มีสองชุดนะคะ
โอ้โหเอาไปทั้งสองเลย
แม่ไปแล้วเหรอ อันนี้คือชุดแรกแต่มีชุดอีกตัวหนึ่งหนูก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะใส่ตัวไหนเพราะอันนึงต้องออกรายการแฉ อันนึงต้องออกร้องข้ามกำแพงวันนี้ ก็ตอนนี้นะคะมาถึงที่ Workpoint แล้วก็ได้ตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วทั้งพี่ปอยผู้จัดการในวันแล้วก็พี่เนทอยู่หลังกล้อง
ว้าว
ทุกคน
สวัสดีครับ
เขามีชุดให้ใส่ด้วยอะตื่นเต้นก็คือเขาจะไม่ให้รู้เลยว่าคือเอวาคือแบบไม่มีทางมีใครรู้อะ
เหมือนเท่
แล้วก็ห้ามพูดเอาจริงๆคือขึ้นไปจะพูดไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเพราะว่าใช่เสียงหนูคือแบบปลอมไม่ได้จริงๆนะคะ
เสียงเป็นเอกลักษณ์ เฮ้ยแต่ชุดนี้ดูเหมือนจะเข้าฮอกวอตส์มั้ง
ใช่ดูเหมือนจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
เออเป็นแม่มดแต่เป็นแม่มดสวยๆ
ตึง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  มีหมวกด้วยนี่เขาจะให้ใส่หมวกต้องใส่หมวกด้วยแล้วก็ต้องใส่หน้ากากด้วย
เดี๋ยวนะไปนึง
โอเค อ่ะ
สวัสดีครับ
เออ โอเคได้อยู่นะ
เฮ้
เออ
เฮ้ยมองตรงนี้
แล้วติดกระดุมด้วย
<laughs> น่ากลัว
เหมือนเหมือน killer ในหนังฝรั่ง
ใช่ เหมือนจะเป็นฆาตกร
แต่เราจะถ่ายได้เราจะถ่ายได้แค่ตรงนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่เนทแต่งตัวด้วย เพราะว่าขึ้นไปแล้วจะไม่ได้แล้วพี่เนทก็คือต้องแต่งแน่นอนเพราะถ้าเห็นพี่เนทเดินเข้ามาทุกคนก็คงรู้ว่าเอวามาแน่ พี่เนทมีเสื้อด้วยไหมคะ
ใส่ไหม ไม่ไม่
ไม่มีหรอ
ไม่
พี่เนทมันดูออกว่าเป็นพี่เนทอะ
จริงเหรอ
ก็พี่เนทเป็นฝรั่งอะ
ก็มีฝรั่งคนอื่นใช้ได้ไหม
เขาคงไม่รู้หรอกมั้ง
ได้ได้ได้
ได้ไหม
มากสู้ๆกับหนู
สู้ๆขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ เย้เจอกันข้างบน
เข้ามาในห้องแต่งตัวเร็วครับ
ตอนนี้ก็รอนะคะ เดี๋ยวจะมี stage ก็คือคนที่ดูแลเวทีจะมาเรียกเอวา แล้วก็จะให้ขึ้นไปร้องเพลงข้างบน
ก็คือไปซ้อมคิวก่อน
ใช่ ไปซ้อมคิว
แล้วบอกเลยทุกคนขณะที่เอวาซ้อมคิวเราก็พูดอะไรกับคลิปไม่ได้ทุกคนจะต้องอยู่กับเนทวันนี้ครับ อีกครั้งหนึ่ง <laughs> เบื้องหลัง
ให้พี่เนทให้พี่เนทพาก
ใช่ เดี๋ยวพากให้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ พากให้เลย พร้อมแล้วนะครับจะไปซ้อม Are you ready?
Yeah, yeah.
โอเค เอวาขึ้นไปซ้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคน <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง mymatenate พากย์เสียงเลยอะครับผม เรามาดูว่าเรามีอะไรบ้างในห้องสตูดิโอ มาดูเบื้องหลังจริงๆ โอเค ฝั่งซ้ายสุดนะครับของทางหอนะครับ เรามีวงที่จะเล่นดนตรีสดเลยนะครับ มีแซกโซโฟน ทรัมเป็ต ทรอมโบน เครื่องดนตรีเลยครับ เท่ ส่วนฝั่งขวาของเวทีนะครับ อันนี้จะเป็น rhythm section เรามีเปียโน เบส กีตาร์ แล้วก็ กลองครับ นี่คือกล้องปุ๊บ แล้วสำหรับใครที่ไม่รู้กล้องมันจะเลื่อนมาได้นะครับ คล้ายๆรถไฟเลยนะครับ มันจะเลื่อนใกล้หรือไกล อ่ะที่นั่งของกรรมการ ทุกคนจะเห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คน แล้วก็มันจะมี GoPro GoPro ของทุกคนติดเลย เพื่อได้ react หน้าของกรรมการด้วย อุ้ย
สีม่วง
ไม่ขาว
ทำไม
ที่มันใหญ่ๆอ่ะ
ชอบ ก็ตอนนี้นะคะ นี่ก็คือเบื้องหลัง นี่ เดี๋ยวอันนี้ก็จะขึ้นไปแล้วเขาก็จะเห็นยืนอย่างนี้ก่อน แล้วก็จะมีชุดคลุมด้วย
นี่นี่นี่ใส่ชุดแล้วนะครับ นี่คือชุดที่ปิดหน้ายังไม่เห็นอะไรเลย โอ้เท่คือ ใช่ โอ้โห แล้วก็เปิดเลยนะครับ เท่ บอกนะตอนเอวาเปิดทุกคนกรี๊ดแน่นอน
คนจะรักเหตุผลไม่เคยมี
โคตรเพราะ
ก็ทุ่มเทหัวใจ คำที่ดีที่ฝันใฝ่ จะจบลงเมื่อไหร่ ไม่เคยรู้ว่ารักจะเจ็บใจไม่ได้ และที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม
หนูเพราะจนขนลุกเลย
เออเสียงดีเฉยเลย
จริง มันโคตรดีเลย
มาก
มันเพราะมาก
เพราะจริงครูสบายใจ
ใช่ หนูดูดูดูขนลุกเลย จริง
เพราะว่าตอนที่ว่าอัดเองแล้วก็ร้องสดใน
จริง
iPhone ฟังแล้วเสียงมันก้องมันยังไม่เพราะแต่ว่าครูบอกว่าถ้าในฮอลมันจะเพราะขึ้น
มันโคตรเพราะเลยหนู
แล้วมันดีขึ้นเยอะเลยรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ แล้วพี่เนทภูมิใจมาก
นี่จะร้องไห้ภูมิใจจริง ๆ มันโคตรเพราะ
เหมือนมาดูลูกแสดง
เพราะว่าเอาจริง ๆ เมื่อเช้าที่เอวาบอกเขาเขาไม่ได้บอกคือเขาเป็นห่วงมาก เขาเป็นห่วงเรื่องเสียง
ใช่ มากๆ
แต่นี่แค่แค่ร้องครั้งแรก ครั้งแรกไม่เป็นไร เขาร้องแค่ครั้งแรกแล้วมันโคตรเพราะ โอ้โห ภูมิใจเลย โอเค เดี๋ยวเขาจะซ้อมคิวอีกรอบนึงเพราะเมื่อกี้ เขาหันหลังเร็วเกินไป กำแพงขึ้นแต่เขาหันหลังเร็วก็เลยซ้อมอีกคิวนึงแล้วก็ ลุย
จะบอกว่าร้องเพราะจนขนลุกเลยอ่ะ
ใช่ใช่
สุดยอดมาก
อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป
โอ้สวัสสวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อชิคมัง
ชอบที่เขาปรับเอฟเฟกต์ให้ ไม่ให้เขารู้เลยชอบ เท่เมื่อกี้เขาทดสอบ chipmunk เขาทดสอบแบบแม่มดแล้วก็มีเสียงใหญ่แบบดำตามเออนี่ตามเลย
วันนี้ก็มาร้องข้ามกำแพงนะคะก็เดี๋ยวจะถ่ายตอนประมาณบ่ายสองโมงก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงว่าคนจะทายได้ไหมว่าเราคือใคร
เท่ โอเคตกลงว่าเขาเอาเสียงใหญ่เสียงต่ำแบบว้า
นะโอเคครับ
เร็วจัง
เท
เดี๋ยวซ้อมอีก่รอบหนึ่ง
ถ้ากังวลเดี๋ยวไลน์มาเดี๋ยวพี่เข้าไปซ้อมในห้อง
ได้ค่ะโอเคเราจะต้องรีบไปแล้วนะคะเพราะว่ามีคนนึงรอซ้อมต่อก็จะบอกว่า
ได้
เป็นการซ้อมที่
เสียง
<laughs> สนุกมากแล้วก็โอเคนะหนู happy กับเสียงตัวเองวันนี้
เสียงโคตรพอเลยหนู
เพราะว่านอนพอค่ะเมื่อคืนนอนห้าทุ่มเลยนะเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะ นอนเร็วมากจริงๆเพราะว่าหนูเชื่อว่าการนอนเร็วทำให้เสียงดีนะคะอีกคนนึงกำลังจะมา
<laughs>
อารมณ์ดีแล้วตอนนี้นะคะระหว่างรอก็คือทุกคนดูขนมเสบียงของเรา
ทำได้ไหม
โอเค
องุ่น
ขอลองโยนด้วยหนูขอลองโยนถ้าทำได้ให้ ลบหนึ่งแสนคะแนน
ถ้าทำได้ลบหนึ่งแสน ไม่ได้เลยอะครับ
ลองเอาแบบทำได้ลองเอาแบบทำได้
อ่ะเอาจริงๆแต่ห้ามลบคะแนนนะ
โอเคโอเค
โอ้
ไม่เห็นเก่งที่พูดเลย
ไม่ไม่ไม่ มีข้ออ้าง
คือ
องุ่นมันติดตรงนี้และอันนี้คือตาไหลเลยครับมองไม่เห็นเอาอีกรอบหนึ่ง
เอาไว้เอาไว้เอาเลยพี่เนท ภูมิใจไหมชีวิตนี้บอกแม่หน่อยความภาคภูมิใจที่กินองุ่นได้ Tell your mom in English how proud are you
I'm so proud.
ก็
ต่อไปนี้ต้องกินข้าวเที่ยงต้องพักผ่อนเตรียมเสียงว่าต้องอุ่นเสียง ใช่ ก่อนจะออกไปร้องเพลงร้องสดในการแสดงแบบนี้ห้ามดื่มอะไรบ้าง
โอเคโซดาแอลกอฮอล์มั้งน้ำเย็น ไม่รู้อ่ะ
อ่ะอ่ะน้ำเย็นใช่หนึ่งอีกอันหนึ่งเขาจะว่าห้ามกินนมโยเกิร์ตหรืออะไรที่เป็น
ใช่ไหม
dairy เพราะว่า
เพราะมันทำให้เคลือบเหรอ
ถูกต้องมันจะเคลือบคอ
เก่งจัง
แล้วก็เขาจะแนะนำให้กินน้ำอุ่นหรือน้ำน้ำน้ำผึ้ง
น้ำอุณหภูมิห้องอ๋อน้ำผึ้งเพราะน้ำผึ้ง
ใช่ มันช่วยให้เสียงอุ่นเลย
เพราะน้ำผึ้งอันนี้จริงน้ำผึ้งมีอันนี้ด้วยนะ property คือต้าน antibacteria ได้ด้วยใช่
โอเคเหรอ
เพราะฉะนั้นเวลาคนที่เจ็บคอหลายคนก็ชอบกินน้ำผึ้งเพราะมันจะแบบฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้แล้วก็ช่วยแบบความอักเสบพี่ปอยก็รู้
อืม สาระของเอวาวันนี้เลยครับ
แต่พี่เนทไม่รู้ ช่องช่วงนี้เอวามีสาระค่ะ
อ่ะเอาเอาเอาองุ่นไหม
ก็ นี่ดูอันเนท นี่มีขนมปังให้ด้วย
อ่ะเขายังให้มาบ้านแต่ผมกินก่อน
มีขนมปังให้ด้วยไม่เอาแล้ว
No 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 no
ไม่
no
ไม่ โอ
no
เคไปเถอะ
อ่ะเอาเอาองุ่นก่อนเอาองุ่นก่อน
อ้าวไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนรสชาติ พี่เนทพี่เนททำห้องเขาแล้ว พี่เนทเก็บดี
ทำให้มันตกแล้วก็ทำตัวเฉยแบบไม่มีไม่มีใครเห็น
ไม่เราไม่เป็นคนแบบนี้พี่เนทเป็นคนแบบนี้แต่หนูไม่ใช่นะคะทุกคนนี่เป็นตัวอย่างว่าถ้าแท้จริงๆแล้วพี่เนทเป็นอย่างนี้พี่เนทเป็นคนที่ทำของตกแล้วก็ไม่เก็บ
มา บ้า ดู
หนูต้องคอยตามเก็บให้
ใครโยนองุ่นนี้
แล้วพี่เนทไม่เก็บ
ใครเป็นคนโยนนะ
แล้วใครเป็นคนรับไม่เข้า
ก็ไม่อยากเสียแต้มครับพ่อเตรียมตัว
พอเราไปกินข้าวเที่ยงกัน
เตรียมตัวก่อน
พี่เนททำอะไร พี่เนทโอ้โห
นี่อุตส่าห์แอบในห้องนี้
ทำไมต้องซีดขนาดนี้ สำหรับอะไร Idol Fight ใช่ไหมแกอีกกี่เดือนคะถึง Idol Fight คะคุณนาธาน
เดือน เดือนครึ่ง
เออพี่เนทชนะแน่รู้ไหมพี่เนทวิดพื้นได้วันละหนึ่งพันรอบทำให้ทุกคนดูเลย
โอ้โหไม่ใช่พัน
ในคลิปนี้เลยเดี๋ยวดู fast forward เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เก้าร้อยแปดสิบสอง เก้าร้อยแปดสิบสาม เก้าร้อยแปดสิบสี่ ถือว่าทำได้เยอะนะทำได้ตั้งเก้าร้อยแปดสิบห้ารอบ ปรบมือให้ตัวเองแล้ว พี่ปอยก็ปรบมือให้ตอนนี้เรากำลังรออาหารอยู่นะคะ
เอวาเข้าไปแต่งตัวแล้วนะครับและเราจะรอลุ้นว่าเขาสวยแค่ไหนตอนที่ออกมาเพราะแต่งตัวแต่งหน้าใส่ชุดเรียบร้อยก็รอให้เขาออก ทัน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  โคตรสวยหนู โอ้โห ขอดูชุดหน่อย
ชุดสวยมากนะคะชุด
โ
ไม่รู้แบรนด์อะไรจำชื่อแบรนด์ไม่ได้แต่รู้ว่าสวยมาก แล้วก็เอวาเลือกเองเพราะเป็นสีชมพูสีโปรด
อ้ โอ้โหสวยจริงเลย
ไม่อยากจะรับเลย
อ่า
ลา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 
ใช่ เพราะว่าจะลองสดแล้วก็เลยต้องเอาให้สุดเลย
ใช่ต้องเสียงปากริมฝีปาก
นี่ทีบากต้อง
เออครูจะสอนดนตรีมาเอง
ใช่ใช่ แล้วก็สูงขึ้นมาอีก ใช่ ทำไปเรื่อยๆขึ้น แล้วก็ลง สวย โอเค อ่าขณะที่เรารอให้เอวาไป เราจะถ่าย TikTok ก่อนนะครับ อย่าลืมไปติดตาม TikTok ของเราทุกคนนะ พร้อม นี่ฝึกมานานแล้ว โอเค
สาม สอง หนึ่งค่ะ
เออมันดีนะครับ และไม่ใช่แค่ TikTok นะ แต่เรา
มีอีกเยอะเลยเดี๋ยวทุกคนรอดูคลิปมีคลิปที่เราเต้นเป็นบ้าด้วยนะคะเป็นลิง
มันเป็นอย่างนี้ ก็รอให้เขาเรียกแล้วก็หนูจะขึ้น่
ใช
ร้องข้ามกำแพงนี้ เป็นกำลังใจให้ครับหนูสู้
สู้ๆ
ๆ ตอนนี้เขาจะใส่ที่ใส่ในหูเพื่อเขาจะได้ยินดนตรีสด
ไม่รู้
และเขาจะได้ร้องตาม เพราะว่าถ้าเขารอให้เสียงออกจากลำโพงกว่าจะเข้าหูแล้วก็ร้องมันจะไม่พร้อมกันฉะนั้นอันนี้เขาจะใส่ในหูเขาจะได้ร้องเป๊ะ
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้เวลาเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากทุกคนแต่มั่นใจในตัวเองว่าจะทำได้ดี แล้วก็วันนี้มีกำลังใจที่ดีมากๆ ก็
So
We're gonna rock it girl
let's go girl.
พี่ป้อนรองเท้าหนูนี่ค่ะ
โอเค ทุกคนเป็นกำลังใจให้ วู้ เรามาถึง backstage แล้วนะครับเบื้องหลัง กำลังเตรียมตัว
ไปแล้ว
สู้ๆ เขาขึ้นบนเวทีแล้ว แต่งตัวเรียบร้อยทุกอย่างพร้อมใส่ชุดพร้อม และเขาจะเริ่มถ่ายรายการแล้ว เดี๋ยวผมจะ react จากข้างหลังนะครับ อย่าสู้ๆนะ เอวาสู้ๆเป็นกำลังใจให้ มาแล้วมาแล้ว เขาร้องโคตรดีเลยครับโคตรดี แต่ที่รู้ บางรักมากมาย เข้าใจ ต่อไป เฮ้ยเขาจะรู้หรือเปล่าเขาจะรู้หรือเปล่าโอ้
ในบรรดาเพลงที่เราเลือกไปทั้งหมด
ร้องโคตรดีเลยนะครับเพราะมาก
ดังนั้น
เขาจะรู้หรือเปล่า
น่าจะร้องเพลง
เออ <laughs> เออชอบ เออ <laughs>
หนึ่งที่ที่เรารู้จัก
อ้าวเขารู้หรือเปล่า
นะครับแล้วเป็นน้องที่น่ารักมากคือคือน้องเอวา
<gasps>
อ่า ทีเนี้ยก็เลยอยากจะขอคุยเพื่อเพื่อทดสอบเขาหน่อย
เขารู้หรือเปล่า เขารู้หรือเปล่า
แต่จากการคุยเนี่ยแต่ผมว่าใช่นะ จากการคุยอะผมว่า
<laughs>
อ๋อใช่พ่อ
ใช่พ่อ
ป้าป้า
ไม่เคยได้ยินเอวาพูดอย่างนี้
พ่อคุณตายแล้ว เออ คืออันนี้เขาเป็นการด่าเขาเป็นการด่าเฉยๆเราจะ
เขาเลือกชื่อเอวาเลย
ความจริงใจเขาจะฉีกไปได้ขนาดไหน
เขารู้ คำป้ายมันชัดคำป้ายมันชัด
ขอเป็นชื่อครับ
ลูกทางโตเอ้ยดอกทานตะวัน อันนั้นชัด ฟันธง
น้องเอวาครับ
เอ้ยเขาฟังธงเขาถูก
มั่นใจใช่ไหมฮะ
เก่งเก่งเก่ง
มั่นใจครับ
ถ้ามั่นใจเรามาดูว่าท้ายแล้วเนี่ยจะ win หรือจะ fail ครับต้องพร้อมแล้วเพลง
พร้อม มาแล้ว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 เปิดแล้ว มาแล้ว ถูกไหมรอ เปิดแล้ว สุดยอด เขาถูกพวกเขาถูก แต่เอวาร้องเพราะมากเขาก็เพราะมากเลย ใครรู้ว่า ไม่มีใครรู้ โอ้โหโอเค สวยน่ารักแล้วก็ร้องเพลงโคตรเพราะเลยนะครับดีใจด้วยเอวา เดี๋ยวรอให้เขาลง รอให้เขาออกจากรายการแล้วค่อยสัมภาษณ์ว่าเขาเป็นยังไง
ครับเข้าสู่รายการร้องข้าม
อ่ะ
บอกพ่อมึงอะไร
ผมไปคิดถึงแอนมัม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
บอกเลยร้องเพราะมาก
จริงเหรอ
ใช่ ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างวันนี้
ใช่เอาจริงๆ ตื่นเต้นมาก ยอมรับเลยว่าแบบตื่นเต้นมาก เพราะว่ารู้เลยว่าหน้าสั่นไปหมดเลย เพราะว่าแบบอันนี้คือครั้งแรกที่แบบร้องเพลงสดขนาดนี้นะคะ มันรู้สึก energy ไม่เต็มที่ แต่ว่าก็ทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ต้องร้องเสียงสูง เพราะหลายคนอาจจะชินกับเอวาจะร้องเสียงแบบต่ำลงหน่อย เพลงที่ไม่ได้ใช้พลังเสียงเยอะมาก อันนี้ก็ต้องบอกว่า
เพราะมากหนูหนูไม่ต้องกังวลคือเพราะมากเลย
ขยันฝึกซ้อมมากๆ แต่พี่เนทเหนื่อยไหม พี่เนทรอจนตอนนี้
ไม่เหนื่อยบอกเลยเนทกับปอยอยู่ข้างๆ
จะบอกว่ามีเรื่องจะแอบเมานิดนึง
เพราะ
มีคนนั่งยิ้มแบบตอนดูตอนดูแบบเบื้องหลังตลอดยิ้ม
จริงเหรอนี่ใช่ไหม ภูมิใจเหมือน
ภูมิใจสิ
เหมือนเหมือนพ่อมาดูลูกโชว์อะเหมือนมาดู
อ่า
school performance
ใช่ทุกอย่างทำไปด้วยดีใช่ไหม
แต่สนุกมากทุกคนน่ารักมากแล้วพี่แขก็แกล้งเนาะพี่แขแบบถามพี่เนทมาไหมหนูก็บอกไม่ได้มาเขาบอกว่าเขาบอกทำอะไรถ่าย YouTube เหรอ <laughs> เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาจะไป เขาจะตีวอลเลย์บอลใส่หน้าพี่นายแล้วก็นักมวยทุกคน แต่พี่แขน่ารักมากตอนที่ออกไปเห็นพี่แขพี่แขก็แบบส่งหัวใจให้ทุกอย่างแต่ก็รู้สึกว่าภูมิใจเพราะว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็โชคร้ายเพราะว่าเขาทายถูกแต่ถ้าไม่มีปริศนาหนูมั่นใจว่าไม่ถูกแน่ๆฟังจากเสียงมันยากมาก
ใช่จริง
เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วทุกคนก็แบบคอย support แล้วทีมที่นี่ทุกคนก็ใจดีมากทุกคนแบบให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นทีมดนตรีสดทีมคอยเช็คคิวทุกอย่างเลยก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะกับเบื้องหลังร้องข้ามกำแพง
วู้ปรบมือไม่ได้ผมดีดนิ้วแทน
นักร้องปริศนาก็คือเอวานั่นเองก็วันนี้ทุกคนจะสนุกแล้วก็ถึงอันนี้ออกก็คงได้ดูแบบคลิปเต็มเทปจริงแล้วนะคะก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าเป็นยังไงบ้างก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะแล้วก็รักทุกคนมากๆเลยไปดูกันว่าต่อไปจะพาไปดูเบื้องหลังหรือเอวาจะไปทำอะไรต่อชีวิตคือ adventure คือมีแต่การผจญภัยจริงๆนะคะและนี่ก็จะเป็น memory ที่ดีมากครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาร่วมรายการที่ใหญ่มากๆเลยตอนนี้กับร้องข้ามกำแพงกับทาง Workpoint ปิดเพียงเท่านี้นะคะ I love you big much subscribe ด้วยนะจะแปดแสนแล้ว ว่าถ้าถึงล้านเราก็จะไปกระโดดร่มกันว้าว